สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้เหมือนจะมาสอนวิธีการพับเหรียญโปรยทานรูปหัวใจนะคะอันนี้จะเป็นเหรียญโปรยทานออกมาเป็นรูปหัวใจเห็นไหมคะทรงหัวใจเลยพับง่ายๆนะคะใช้ริบบิ้นก็ไม่เยอะด้วยค่ะอันนี้ด้านหลังเห็นไหมคะเดี๋ยวเรามาดูวิธีทํากันนะคะอุปกรณ์ก็จะมีริบบิ้นตาะละังนะคะหมวยใช้เบอร์สองค่ะกันไกไม้บรรทัด แล้วก็เหรียญบาทค่ะเราจะใช้ริบบิ้นนะคะความยาวที่25เซนค่ะใช้ทั้งหมด4เส้นนะคะแล้วเราก็จะตัดปลายแหลมนะคะทั้ง2ด้านเลยนะคะปลายแหลมทั้งสองด้านเลยหลังจากนั้นเนี่ยให้เราพับปลายด้านหนึ่งลงมานะคะ10เซนค่ะแล้วเราก็จะบีบตรงด้าน หัวนะคะให้ปิดเป็นรอยพับค่ะนี่นะคะเราจะพับลงมาสิบเซนนะคะแล้วเราจะวางไว้สองเส้นก่อนนะคะให้เราเอาขึ้นมาสองเส้นให้เราเอาด้านสั้นอยู่ด้านบนนะคะหลังจากนั้นเนี่ยอันนี้คือเส้นที่หนึ่งฝั่งขวาคือเส้นที่สองนะคะเราจะเอาเส้นที่สองเนี่ยคล้องไปที่เส้นที่หนึ่งแล้วก็ วางไว้ระดับประมาณนี้นะคะเส้นที่3ามเราก็จะเอาทางสั้นขึ้นอยู่ข้างบนเหมือนเดิมนะคะแล้วเราก็จะคล้องจากด้านล่างขึ้นมาค่ะเส้นที่4นะคะเส้นสั้นอยู่ด้านบนเหมือนเดิมนะคะเราจะคล้องจากทางด้านซ้ายให้มันมาอยู่ด้านหน้าอยู่ด้านหน้าอย่างนี้นะคะ พอเสร็จแล้วเนี่ยเราเจะเาสองเส้นของเส้นที่สามนี่ค่ะสอดลอดขึ้นมาแล้วเราก็จะดึงเส้นที่สี่กลับเข้าไปให้ชิดค่ะแล้วก็ดึงเส้นล่างลงมาตอนนี้เราได้แบบนี้แล้วนะคะเขาจะเรียกว่าฐานสี่ค่ะหลังจากนั้นให้เรานําเหรียญเลยนะคะมาวางค่ะ แล้วเราก็จะพับด้านบนพับลงมาค่ะด้านขวาพับไปด้าน,านซ้ายด้านล่างพับขึ้นด้านบนค่ะแล้วก็ด้านซ้ายนะคะพับมาด้านขวาแต่หลังจากเราพับแล้วเนี่ยเราจะสอดเข้ามาในช่องนี้นะคะเราก็จะหมุนแล้วก็สอดค่ะ แล้วก็ดึงให้แน่นค่ะหลังจากเราได้แบบนี้แล้วนะคะเราจะกลับข้างค่ะแล้วเราก็จะพับเก็บปลายนะคะโดยเริ่มจากเส้นบนก่อนนะคะเส้นสั้นด้านบนพับลงมาเลยค่ะสอดค่ะดึงค่ะแล้วหลังจากนั้นเราจะบีบตรงด้านบนนี้ให้แน่นนะคะหมุนค่ะเอาเส้นสั้นนะคะสอดค่ะ หมุนค่ะเส้นสั้นสอดค่ะหมุนค่ะสอดค่ะเมื่อเราทำครบทั้งสี่มุมแล้วนะคะให้เราบีบแล้วก็ดึงให้กระชับนะคะหลังจากนั้นเราจะตัดปลายนะคะปลายที่โผล่ออกมาเนี่ยเราจะตัดออกทั้งสี่มุมเลยนะคะ มื่อเราตัดเรียบร้อยแล้วนะคะให้เราพลิกกลับด้านหลังจากนั้นนะคะเราจะนำด้านบนนะคะโค้งลงมาแล้วก็สอดค่ะแล้วก็ดึงนะคะแล้วก็พลิกค่ะนำเส้นด้านบนสอดค่ะเมื่อเราสอดได้สองครั้งแล้วนะคะลักษณะ ริบบิ้นจะเป็นลักษณะนี้นะคะเสร็จแล้วให้เราพลิกเอาด้านที่เป็นปลายแหลมอยู่ด้านล่างนะคะให้เรานำเส้นขวาสุดนะคะพับลงมาเฉยๆเลยอย่างนี้นะคะแล้วก็จะมาสอดตรงนี้นะคะเห็นไหมคะก็จะมาสอดตรงนี้ทะลุกออกมาเลยนะคะดึง ดึงแค่พอตึงๆนะคะอย่าเพิ่งดึงแรงมากนะคะจะเหลือไว้ประมาณเท่านี้ค่ะหลังจากนั้นให้เราข้ามเส้นนี้ไปมาเส้นที่เส้นที่2ทางด้านซ้ายนะคะจับโค้งลงมาแล้วเราก็จะสอดด้านล่างของเส้นนี้นะคะให้เราพลิกให้เราพลิกเส้นนี้ขึ้นมาก่อนแล้วเราก็จะจับด้านล่างสอดเลยค่ะ ล้วก็จะดึงแค่พอตึงๆนะคะก็จะออกมาเป็นรูปแบบนี้นะคะหลังจากนั้นเราจะเอาเส้นทางด้านขวานะคะพับลงมาเหมือนเดิมค่ะแล้วเราก็จะเปิดช่องที่ด้านนี้ก่อนนะคะเพื่อเราจะสอดด้านล่างให้มองได้สะดวกค่ะแล้วเราก็จะดึงให้พอตึงนะคะเส้นที่สี่คือซ้ายสุด เราก็โค้งลงมาแล้วก็จะสอดมุมนี้นะคะมุมนี้สอดได้เลยค่ะแล้วก็ดึงแค่พอตึงนะคะตอนนี้เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะคะให้เรากลับด้านค่ะกลับด้านแล้วเราลองมองดูว่าลักษณะรูปหัวใจที่เราโค้งเนี่ย พอลพอพอ,พอค้งมันเสมอหรือยังเราพอแล้วใช่ไหมคะเราก็จะพับเก็บนะคะโดยการที่เราจะเริ่มพับเก็บจากทางซ้ายก่อนนะคะให้เราพับสอดตามแนวเลยนะคะสอดขึ้นไปเลยพอสอดเสร็จแล้วเรากดบีบด้านข้างด้วยนะคะเส้นที่สองจากซ้ายเหมือนเดิมนะคะแล้วก็จะสอดตรงช่องนี้ค่ะ สอดเลยค่ะเราสอดมันจะมีหลายชั้นแล้วให้เราสอดชั้นบนสุดนะคะสอดเลยค่ะเพราะถ้าเกิดเราสอดชั้นที่สองหรือชั้นที่สามมันจะไม่ออกมาอย่างนี้มันจะอยู่ด้านในมันจะสอดไม่ได้นะคะแล้วก็บีบค่ะเส้นถัดมาเราก็จะสอดตามแนวเลยค่ะแล้วก็บีบค่ะเส้นที่สี่ให้เราพลิกด้านเส้นนี้ออกมาก่อน แล้วก็ทําการสอดค่ะสอดด้านบนเหมือนเดิมค่ะเพราะถ้าเกิดสอดลงมาชั้นล่างเนี่ยมันจะไม่ทะลุเมนไม่จะ,จะไม่ทะลุลิบบินนะคะเนี่ยตอนนี้หมวยสอดด้านล่างแล้วสอดมันก็เลยจะไม่ทะลุริบบินเพราะฉะนั้นต้องเปลี่ยนสอดบนเลยค่ะนี่ค่ะพอสอดลงบนแล้วมันก็จะทะลุออกมาค่ะแล้วเราก็ปิดอันนี้ลงมาเหมือนเดิม แล้วเราก็กลับมามองอีกทีว่าเออหัวใจเราสวยหรือยังโค้งได้สวยหรือยังเสร็จแล้วเราก็ทำการตัดชายที่เหลือเลยค่ะตรงนี้ไม่มีพอดีง่ายง่ายแค่เพียงเท่านี้นเองค่ะเราก็จะได้ลิปบิ้นโปรยทานรูปหัวใจแล้วเห็นไหมคะเป็นรูปหัวใจเลยเนาะสวยสวยเลยเนี่ยหมวยก็ทำไว้หลายๆสี หลายหลายชิ้นไหมคะสีชมพูแป๊บเดียวองนะคะเพื่อนๆทำง่ายๆค่ะแป๊บเดียวเองและสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะคะฝากเพื่อนๆกดติดตามกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดในการรับชมวิดีโอของเราในคลิปถัดไปค่ะขอบคุณเพื่อนๆมากค่ะสวัสดีค่ะเหรียญปยทานรูปหัวใจค่ะสวยมากๆ